สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนากุมภ์ รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนา หรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้จะพยากรณ์ในตำแหน่งดาวพระราหู ซึ่งจะมีการยกย้ายออกจากภพเรือนการเงินค่ะ กลับเข้าสู่ภพเรือนตนุลักษณ์ของท่านทับตัวตนของท่าน และเมื่อดาวราหูเป็นดาวประจำตัวตนของท่าน ตำแหน่งนี้เรียกว่าเกษตราธิบดี และปกิณกะโชค ในวันที่ 5 พฤษภาคม ปี 2568 ไปจนถึงวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2569 ประมาณ 18 เดือน หรือประมาณ 1 ปีครึ่งค่ะ ที่ดาวพระราหูจะยกมาสู่บ้านตน ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง ตำแหน่งที่แข็งแรง เปรียบเสมือนสิ่งต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางด้านของความสำเร็จโดยตัวท่านเอง ส่งเสริมให้มีปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลม มีเรื่องของโชคลาภเข้ามา มีเรื่องของการใช้ความรู้และเรื่องของปฏิภาณไหวพริบในด้านของการสร้างโชคลาภให้กับตัวท่านเองค่ะ และสำหรับเดือนพฤษภาคมปี 2568 จะมีดาวตรีเทพทั้ง 3 ดวงมีการยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกัน ดาวราหู ดาวพฤหัส และดาวพระเสาร์ เปรียบเสมือนดาวแห่งนักบริหาร ดาวแห่ง CEO และท่านจะปรับตัวอย่างไร ในช่วงทิศทางของดาวทั้ง 3 ดวงที่จะมีการยกย้ายพร้อมๆกันแบบนี้ค่ะ จะส่งผลต่อทุกๆลัคนาราศีและกระทบกับดวงเมืองดวงโลกอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ สำหรับวันที่ 5 พฤษภาคมที่ดาวราหูยกมาสู่ภพนี้ ดิฉันจะกล่าวถึงตำแหน่งดาวตั้งรับต่างๆนะคะ ซึ่งจะกระทบกับตัวของท่าน และท่านจะปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางอย่างไร ในรอบ 18 เดือนนี้ค่ะ ดาวราหูเวลาที่มีการยกย้ายเปรียบเสมือนนกอินทรีนะคะ ซึ่งจะมีการโผบินไปสู่กิ่งไม้สู่ฐานที่มั่นคง ไปสู่จุดที่สูงขึ้น ก็เรียกว่าจุดนี้อาจจะมีใบไม้ร่วงหล่น มีกิ่งไม้หัก เพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนสิ่งที่ทิ้งร่องรอยความเสียหายบางอย่าง บางครั้งการเปลี่ยนแปลงความสำเร็จต่างๆที่ได้มาอาจจะต้องแลกมากับความเหน็ดเหนื่อย แลกมากับการต้องสูญเสียบางอย่างไป บางคนยอมสูญเสียความสัมพันธ์ สูญเสียถิ่นฐานที่อยู่ หรือยอมพลัดที่พลัดถิ่นในการที่จะทำให้ตัวท่านก้าวไปสู่ความมีโชคลาภและความมั่นคงนั่นเองค่ะ และในวันที่ 13 พฤษภาคม ปี 2568 ดาวพฤหัสดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์จะยกย้ายออกจากภพเรือนพันธุของท่านนะคะ ก็เรียกว่ามาอยู่ในภพปุตตะ จุดนี้ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ บริวารบุตรหลาน ใครคาดหวังจากการมีบุตร ใครคาดหวังจากการเริ่มต้นชีวิตใหม่ รูปแบบใหม่ต่างๆ หรือจุดนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง การไปลงทุน การได้งานใหม่เข้ามา การได้แฟนใหม่เข้ามา การได้คู่คนใหม่เข้ามาลักษณะแบบนี้ ใครมีคู่อยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรนะคะ หรือว่าได้ยินได้รับฟังข่าวสารที่ดีในเรื่องของลูกหลานนั่นเองค่ะ จุดนี้ดาวพฤหัสค่ะ จะมีการสถิตไปจนถึงวันที่ 2 ตุลาคม และได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าปรเกษตรหรือประเกษตร และอุจจาวิราช ดวงดาวยังคงได้ตำแหน่งดี แต่เมื่อมีตำแหน่งประเกษตรเข้ามานั่นหมายถึงความไม่มั่นคง ความไม่สม่ำเสมอไม่เสถียรเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอาจมีจุดที่ต้องระมัดระวัง เพราะจุดนี้ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน และเป็นดาวลาภะของท่าน สิ่งที่ได้มาบางสิ่งบางอย่างได้มาไม่แน่นอน หรือมีความผันผวนในดวงชะตาของท่าน หรือการได้อะไรมาการได้ทรัพย์สินเงินทอง อาจจะต้องแลกเปลี่ยนกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือเหนื่อยทุกข์ยากมา หรือบางคนอาจจะมีลูกมา แต่ต้องแลกกับความขัดสนในเรื่องของสภาวะความเป็นอยู่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะได้นะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ท่านจะสามารถรักษาไว้ ดวงดาวยังคงได้กำลังดีคือตำแหน่งอุจจาวิราช ซึ่งดาวกำลังจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งอุดหลังจากนี้ไปท่านจะปรับเปลี่ยนในทิศทางอย่างไรในช่วงปี 2568 นี้ พฤหัสเป็นประอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรร่วมกับคนอื่น มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากเด็กเล็กๆ มีเกณฑ์ได้โชคลาภจากบุตรหลานเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะมีการเงินเข้ามาในเรื่องของบริวาร และมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินในเรื่องของบริวารบุตรหลานด้วยเช่นกันในรอบระยะเวลานี้ 2 ตุลาคมจนถึง 23 ธันวาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะยกสู่ภพเรือนอริได้ตำแหน่งมหาอุด อริมหาอุดหมายถึงปัญหาต่างๆ เกิดขึ้นเยอะไหม เยอะด้วยเช่นกันค่ะ แต่ปัญหาต่างๆ เหล่านี้เป็นทิศทางความท้าทาย และเมื่อดวงดาวบ่งบอกว่าได้กำลังดีนะคะ ท่านจะมีทิศทางในเรื่องของการทำอะไรที่เกี่ยวกับความรู้ความสามารถ การแสดงศักยภาพตัวตน การใช้ความสามารถในเรื่องของการทำงานได้ดี และจุดนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นทนายความ คดีความเกี่ยวข้องกับเรื่องการผ่าตัด เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริษัทแม่บ้านบริษัทยามต่างๆ หรือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเบี้ยส่วนต่าง การแลกเปลี่ยน การทำอะไรที่เกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสิน ลักษณะแบบนี้จะสามารถทำได้ ถือว่าดวงดาวมีกำลังดีค่ะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ทำให้ท่านส่งเสริมดวงชะตาไปในทิศทางด้านดี และดวงดาวต่างๆ ในดีมีเสียในเสียมีดี จะมีดวงดาวที่มาบ่งบอกว่าเจ้าชะตาจะต้องปรับเปลี่ยนทิศทางดวงชะตาชีวิตให้เป็นเช่นไร ในช่วงรอบระยะเวลานั้นนะคะ และท่านจะต้องฟังกันสำหรับท่านที่ผูกลัคนาแล้ว มีดาวตั้งรับในราศีกุมภ์ คือในภพตนุลักษ์ของท่าน และท่านจะส่งเสริมอย่างไร และหากท่านใดผูกลัคนาแล้วไม่มีดาวตั้งรับในราศีกุมภ์ค่ะ ให้ฟังตำแหน่งดาวโดยรวมท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับมากกว่า1ดวงให้บวกรวมความหมายเข้าไปค่ะ และสำหรับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นดาววินาศจะยกเข้าสู่ภพการเงิน จุดนี้ถือว่าเป็นจุดพินทุบาท ดาวเสาร์เป็นดาวธาตุไฟมาอยู่ในราศีธาตุน้ำเห็นได้ชัดว่าท่านมีเกณฑ์เสียการเงิน จุดนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างให้โทษกับชาวลัคนาราศีกุมภ์ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเวลาที่ได้อะไรมารู้จักเก็บรักษา บริหารจัดการการเงินให้ดีค่ะ ช่วงรอบตั้งแต่ 19 พฤษภาคม ดาวพระเสาร์จะอยู่ในจุดนี้ และพอสิงหาคมจะมีการยกมาทับลัคนาของท่านนะคะ เกิดเป็นคู่มิตรใหญ่ มีเหตุได้รับเงินปุบปับ ได้รับเงินจากเรื่องของความเสียหายต่างๆ ได้รับเงินจากเรื่องของคดีความต่างๆเข้ามา ได้รับผลประโยชน์ต่างๆ และเสาเมื่อมาทับลัคก็เรียกว่าได้ตำแหน่งนระองค์เกณฑ์ด้วย เพราะฉะนั้นจุดนี้ส่งเสริมความรุ่งเรืองโดดเด่น มีเกณฑ์ที่เจ้าชะตาอาจจะเหนื่อยมากในช่วงรอบระยะปีนี้ค่ะ เนื่องจากดาวประจำตัวตนของท่านกลับมาสู่บ้านตนมีความเป็นตัวของตัวเองได้แบบโดดเด่น แต่ก็มีการใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้ปัญญาใช้เรื่องความสามารถหรือใช้ความรู้ใหม่ๆที่ท่านอาจจะต้องเรียนรู้ในการทำมาหากินในการที่จะหารายได้เข้าสู่กระเป๋าเงินของตัวท่านนั่นเองค่ะและจุดนี้เมื่อดาวพระเสาร์ได้ตำแหน่งพินทุบาทค่ะ ท่านจะมีเกณฑ์การใช้จ่ายการเงินหรือเหนื่อยทุกข์ยากในช่วงรอบระยะช่วงที่ดาวพระเสาร์อยู่ในภพการเงินนั่นเองค่ะ และสำหรับดาวพระราหูสำหรับคลิปนี้นะคะ ซึ่งจะมีการย้ายมาสู่ภพเรือนตนุลักษ์ของท่านทับตัวตนของท่านเข้าบ้านตัวเอง มีความเป็นตัวของตัวเองได้ดีนะคะ มีการใช้ปัญญาใช้ปฏิภาณไหวพริบเชาวน์ปัญญาและเล่ห์เหลี่ยมต่างๆ ในการหารายได้ เกิดเป็นโชคลาภใหญ่ ตัวท่านเป็นตัวแปรสำคัญ ในการที่จะนำทิศทางต่างๆ ให้สู่ความสำเร็จ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านใดผูกลัคนาแล้วไปดูว่าตำแหน่งดาวพระราหูจรเข้ามา ได้ตำแหน่งใดในทักษา หากตกตำแหน่งสีแสดงว่าการเงินเข้ามาเต็มกระเป๋า แสดงว่ารอบระยะเวลานี้ท่านจะมีศักยภาพในเรื่องของการหารายได้แบบชิ้นใหญ่ก้อนโต มีโชค2ต่อ2ชั้นเข้ามา บางคนมีเกณฑ์สร้างบ้าน ซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตไปสู่รูปแบบใหม่ ทำงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการต่างประเทศต่างภาษาต่างชาติ สามารถทำได้ดี หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆ เรื่องของคดีความต่างๆ สามารถทำได้นะคะ สามารถทำในเรื่องการเงินของท่านให้เฟื่องฟูขึ้นมาได้นั่นเองค่ะและท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับคือดาวอาทิตย์ทับตนุลักษ์ของท่านทับตัวของท่าน อาทิตย์จุดนี้เรียกว่าได้ตำแหน่งปรเกษตรหรือประเกษตร ซึ่งเป็นความหมายตรงข้ามกับดาวเกษตราธิบดีนั่นหมายถึงความไม่เสถียรความไม่มั่นคงการได้มาแบบไม่สม่ำเสมอ แต่อาทิตย์ทับลักษณ์ก็ยังคงส่องแสงสว่างในเรื่องของศักยภาพตัวตนของท่าน ดาวปัตตนิทับลักษณ์แบบนี้นะคะท่านจะเป็นคนที่มีเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามาอยู่เสมอหรือบางคนค่ะถ้ามีการร่วมหุ้นร่วมลงทุนต่างๆหรือมีลูกค้าต่างๆก็อาจจะได้มาในลักษณะที่ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่สม่ำเสมอไม่เสถียรเข้ามาและดวงดาวต่างๆในดีมีเสียในเสียมีดีจุดนี้ก็จะทำให้เจ้าชะตาได้รับในเรื่องของการลงทุนร่วมหรือคู่ครองคนรักของท่านให้ความใส่ใจกับตัวท่านลักษณะแบบนี้ และพอดาวพระราหูยกมาเกษตราธิบดีปกิณกะโชคราหูให้โชคลาภราหูให้ความมั่นคงในเรื่องของการใช้ปัญญาการใช้ความรู้มีเกณฑ์ลงทุนร่วมมีเกณฑ์ทำธุรกิจร่วมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนมีเกณฑ์เจอเพศตรงข้ามนะคะมีเกณฑ์เจอคู่ที่ให้โชคลาภมีทรัพย์มีปัญญามีการเงินมีความเฉลียวฉลาดแต่เป็นลักษณะแบบดาวราหู และคู่นี้นะคะก็เรียกว่าเกิดคราดทับดวงชะตาก็อาจจะต้องระมัดระวังบ้างในเรื่องของความทุกข์เศร้าในเรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อราหูยกมาให้คุณก็มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้พบเจอคู่ไม่ว่าจะเป็นคู่ธุรกรรมคู่หุ้นส่วนคู่ค้าต่างๆหรือการลงทุนร่วมต่างๆหรือมีเกณฑ์ที่อาจจะได้พบเจอเนื้อคู่แบบชาวต่างชาติเจอคู่แบบโซเชียลออนไลน์เข้ามาค่ะแต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคู่ซ้ำคู่ซ้อนคู่ที่เป็นของคนอื่นมาหรือคู่ที่มีตำหนิอาจจะได้พบเจอในลักษณะแบบนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนามีดาวจันทร์ทับลัคนาของท่านดาวพระจันทร์สำหรับชาวราศีกุมภ์เป็นดาวอริอริทับลัคนะคะก็ดาวจันทร์เป็นเรื่องของสภาวะจิตใจและอารมณ์เดิมทีเจ้าชะตาเกิดมาเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหวนะคะเป็นคนที่อาจจะค่อนข้างขี้ใจน้อยหรือว่าคิดมากอยู่แล้วนะคะแต่จุดนี้ค่ะก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาได้เรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆนะคะแล้วถึงจะสามารถทำให้เจ้าชะตาได้พบเจอกับเรื่องสิ่งต่างๆที่ขยับดีขึ้นในเรื่องของสภาวะจิตใจจันทร์หมายถึงจิตใจและอารมณ์หมายถึงความหวั่นไหวและพอพระราหูมาตกกระทบอริมาเจอเกษตรมาเจอปกิณกะโชคโชคเข้ามา2ชั้น2ต่อมีความมั่นคงเข้ามาฉลาดหลักแหลมให้โชคลาภให้ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองลาภยศชื่อเสียงแต่เจอดาวพระจันทร์ต้องแลกมากับเรื่องของความหวั่นไหวความทุกข์เศร้าปัญหาเรื่องของภาระหนี้สินก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในจุดนี้เพราะนั้นให้ระมัดระวังความโลภโชคลาภเข้ามาแต่มีจุดที่เป็นอริตั้งรับระวังความโลภของท่านจะทำให้ท่านสูญเสียในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างนั่นเองค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวอังคารตั้งรับในจุดนี้อังคารอุจจาภิมุขค่ะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะเป็นเจ้าเรือนการงานของท่านงานทับตัวเดิมทีแล้วท่านเป็นคนขยัน ดาวอังคารคุณสมบัติด้านดีขยันตัดสินใจเร็วทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวมีภาวะความเป็นผู้นำนะคะและเรียกว่ามีเพื่อนฝูงเข้ามาหาอยู่เสมอเป็นแกนนำในกลุ่มเพื่อนฝูงในกลุ่มสังคมหรือตัวท่านอาจมีเกณฑ์ที่ได้ไปสู่สังคมรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอค่ะหรือก็เรียกว่ามักจะมีงานเข้ามาไม่ได้ว่างเว้นเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ที่ผูกลัคนาแล้วดาวอังคารทับลัคนาของท่าน และอังคารเป็นดาวธาตุลมมาอยู่ในราศีธาตุลม เมื่อราหูยกเข้ามาเกิดเป็นดาวคู่ธาตุลม อสีติธาตุให้คุณแบบชั้นหนึ่ง ให้คุณแบบความขยัน ให้คุณแบบได้รับการส่งเสริมจากสังคม จากเพื่อนฝูง จากแวดล้อม จาก connection พี่น้องของตัวท่าน และมีการงานเข้ามาสนับสนุน เรียกว่ารอบระยะเวลานี้ มีเกณฑ์จับงานใหญ่ มีเกณฑ์ได้ทำโปรเจกต์ใหญ่ หรือมีเกณฑ์ที่จะจับการเงินก้อนใหญ่ ซื้อหลักทรัพย์ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อในสิ่งที่ท่านชอบ มีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระพุธตั้งรับในจุดนี้ ดาวพุธทับลัคนาค่ะ จุดนี้ก็ดาวพุธได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ด้วย ก็เรียกว่าเป็นดวงดาวที่มาส่งเสริมในเรื่องของคำพูดการสื่อสารต่างๆ ท่านเป็นคนคิดอะไรได้ดี ดาวพุธเป็นดาวปุตตะของท่านได้ตำแหน่งจุลจักรเทวีโชค มีทักษะในการหารายได้ ชอบกับเรื่องการเริ่มต้นใหม่ๆ อยู่ชิดสนิทสนมกับลูกหลานหรือว่าบริวาร ลูกหลานบริวารดีช่วยเหลือดีค่ะ และดาวพระพุธก็เป็นดาวมรณะด้วย เมื่อมรณะทับลัคท่านก็มีเกณฑ์กับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปต่างที่ต่างถิ่น มีเกณฑ์ของการเดินทางพลัดที่พลัดถิ่น แล้วจึงประสบความสำเร็จ บางคนจุดนี้ดาวพุธทับลัคนา มีเกณฑ์ได้เป็นเซลแมนทำเกี่ยวกับเรื่องของการโยกย้ายงานที่ต้องเปลี่ยนแปลงงานที่ต้องเดินทางเข้ามา หรือทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการสายต่างประเทศลักษณะแบบนี้สามารถทำได้ดีค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่เกิดโชคลาภสำหรับตัวท่าน มีการขยับตัวมีการขยับขยาย หรือมีการผันตัวเองไปอยู่งานเบื้องหลังลักษณะแบบนี้ และพอพระราหูมาตกกระทบพุธอันธพาลวิวาทราหู เมื่อพุธเป็นเจ้าเรือนมรณะ เรื่องของการผิดสัญญาการผิดคำพูด บริวารลูกหลานสร้างปัญหาให้จึงมักจะเกิดขึ้น แต่พร้อมกันมาพร้อมโชคลาภมาพร้อมกับการจะต้องสอนในเรื่องของทักษะการสื่อสาร ช่วงรอบระยะเวลาที่ดาวราหูกุมร่วมกับดาวพระพุธอาจจะต้องระมัดระวังคนผิดคำพูด เอกสารสัญญาผิดพลาด ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เป็นเรื่องใหม่โปรเจกต์ใหม่ๆ หรือมีบริวารมีลูกน้องเข้ามาเกี่ยวข้อง จุดนี้อาจจะต้องระมัดระวังความผิดพลาด งานเกิดความเสียหายนะคะ หรืออาจจะต้องมาแก้ไขงานเกิดขึ้นในช่วงรอบ 18 เดือน ที่ดาวพระราหูมากระทบกับดาวพระพุธในจุดนี้ค่ะ และสำหรับท่านใดที่ผูกลัคนาแล้วมีพฤหัสตั้งรับ ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงิน การเงินทับลัคนา หาเงินเก่งค่ะ เป็นคนที่มีโชคลาภทับตัวเสมอ และจุดนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ ก็เรียกว่าเป็นเกณฑ์ของความโดดเด่นความรุ่งเรืองสำหรับชาวนาราศี เป็นเกณฑ์ที่ใช้สติปัญญาได้ดี และใช้ความรู้ความสามารถทั้งเก่าทั้งใหม่เป็นนักบริหารที่ดี มีวิชาการที่ดี และจะยึดถือในเรื่องของศีลธรรม จริยธรรม มองหาในเรื่องผลประโยชน์ ลาภยศชื่อเสียงอยู่เสมอค่ะ และพอพระราหูยกมา เกษตราธิบดีปกิณกะโชค จุดนี้ดาวพระราหูให้โชคลาภให้ความมั่นคง แต่เรียกว่าเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม ก็อาจจะมีความขัดแย้งในเชิงทัศนคติ มีความขัดแย้งในเรื่องของความคิดต่างๆหรืออาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์บางอย่างที่มีเรื่องของการหมิ่นเหม่กับเรื่องกฎหมายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความเจริญโดดเด่นก็ยังคงเกิดขึ้นได้ดีและเรื่องของทรัพย์สินเงินทองโชคลาภใหญ่เกิดขึ้นกับตัวท่านได้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวพระศุกร์ตั้งรับในจุดนี้ดาวศุกร์อุจจาวิลาสนะคะดาวศุกร์เป็นดาวพันธุทับตัวแสดงว่ามีเกณฑ์มีทรัพย์มีเกณฑ์ที่เป็นคนมีทัศนคติด้านดีมีเกณฑ์ที่มีความสุขความเจริญมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเป็นเจ้าเรือนสุภะด้วยมีการบุญการกุศลเป็นคนที่ถือในเรื่องของบุญกุศลเป็นเรื่องใหญ่เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะทีนี้พอราหูมาตกกระทบเกษตราธิบดีปกิณกะโชคโชค2ชั้น2ต่อโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้โชคในเรื่องของหลักทรัพย์จากบ้านเรือนที่ดินต่างๆเกิดขึ้นบางคนจับพลัดจับผลูไปจับงานอสังหาริมทรัพย์เข้าไปจับงานใหญ่เข้าแล้วเกิดเป็นโชคลาภเกิดเป็นรายได้ก้อนใหญ่เกิดการตั้งตัวได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ตัวท่านมีสติปัญญาหลักแหลมในเรื่องของการพาทิศทางชีวิตของท่านให้เกิดในด้านดีได้นั่นเองค่ะ และสำหรับท่านใดผูกลัคนาแล้วพระเสาร์ทับลัคนาของท่านมาตั้งแต่กำเนิด เสาองค์เกณฑ์นะคะแต่เป็นเจ้าเรือนวินาศเจอเรื่องปุบปับเสมอเรียกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งเกษตรเรือนสองแต่เป็นเกณฑ์ของความรุ่งเรืองหรือบางครั้งค่ะท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เป็นผู้บริหาร CEO ระดับใหญ่โตแต่อาจจะต้องทุกข์ยากต้องเหนื่อยทุกข์ยากต่างๆเข้ามาเพราะเสาจุดนี้เป็นจุดที่พินทุบาททับลัคนาเป็นลักษณะของความโทษทุกข์จะให้คุณต่อคนที่มีอายุเยอะไปแล้วนะคะเมื่อเป็นดาวที่ต้องใช้ประสบการณ์ต่างๆหรือถ้าท่านมีลักษณะที่เป็นคนคิดอะไรแยบยลพิจารณาให้ดีนะคะท่านก็อาจจะพบเจอกับเรื่องของความสำเร็จตอนที่อายุยังน้อยๆอยู่ค่ะแต่ทีนี้พอเป็นดาววินาศหลายสิ่งหลายอย่างคาดเดายากและท่านเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ผันผวนมีอารมณ์แปรปรวนได้ง่ายนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีดาวพระเสาร์ทับลัคนาของท่านและพอราหูยกมาราหูเกษตรดาวเกษตราธิบดีสองดวงมาเจอกันเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ มีเกณฑ์พบเจอเพื่อนทำอะไรเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ได้ดีหรือบางคนทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาสายวินาศได้ดีเป็นงานกลุ่มพิเศษได้ดีลักษณะแบบนี้มีโชคลาภเกิดขึ้นทับตัวจับพลัดจับผลูไปจับงานอสังหาเป็นนายหน้าซื้อขายที่ดินหรือตัวท่านเองไปจับงานซื้อขายที่ดินและต่อยอดการเงินได้แบบรวดเร็วส่งผลเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตพลิกผันเป็นร่ำรวยด้วยตัวท่านเองค่ะ และสำหรับท่านใดผูกลัคนาแล้วมีราหูตั้งรับในจุดนี้ ราหูตั้งแต่กำเนิดมาเกษตราธิบดีปกิณกะโชค มีโชค2ชั้น2ต่อมาตั้งแต่เกิด ฉลาดหลักแหลม มีสติปัญญาดี หาเงินเก่งค่ะ หารายได้เก่ง แล้วก็เรียกว่าตัวท่านเองมีพละกำลังอำนาจในตัวเอง แต่จุดนี้ราหูแข็งแรงก็อาจจะส่งผลในเรื่องของความขี้โมโห หุนหันพลันแล่นตัดสินใจเร็วได้ เพราะดวงดาวมี2มุมอยู่เสมอค่ะ ทีนี้พอราหูมากระทบนะคะ ราหูเกษตราธิบดีปกิณกะโชคมาเจอกัน2ดวงซ้อนกัน โชคดับเบิล2ชั้น2ต่อนะคะ ในเรื่องของการสร้างฐานหลักทรัพย์ การสร้างความมั่นคงให้กับตัวท่านเอง จึงมักจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลา 18 เดือนที่ราหูมาอยู่ในจุดนี้ค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วดาวพระเกตุตั้งรับในจุดนี้ ทายเกตทายอายุยืนค่ะ ดาวพระเกตุทับลัคนา ท่านจะเป็นคนมีสุขภาพดี เป็นคนที่คิดมากนิดนึง เป็นคนที่กระสับกระส่ายสับสนในตัวเองได้ง่าย แต่ก็เป็นคนที่ถือในเรื่องการบุญการกุศล เกิดมามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเรือนชะตา เกิดมาจะถือในเรื่องของบุญกุศล และเป็นคนที่มักมีความคิดที่เรียกว่าหัวโบราณในบางครั้งค่ะ และดาวพระเกตุจุดนี้อาจจะมากระตุ้นในบางครั้งทำให้ตัวท่านเกิดความร้อนรนได้ไหมก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบในช่วงที่ดาวมีการโคจรกระทบกับดาวพระเกตุในลัคนาเกิด และในวันที่ 5 พฤษภาคมราหูยกมากุมร่วม เกิดเป็นดาวราหูยงยศ ดีในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภใหญ่ โชคลาภทับตัว โชคลาภจากบุญกุศลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้คุณต่อดวงชะตา จับพลัดจับผลูจับงานใหญ่ เป็นเกณฑ์ของนักบริหาร รุ่งเรืองหรือเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตเป็นร่ำรวยเงินทองค่ะ แต่จุดนี้ราหูเป็นดาวบาปเคราะห์ มาเจอพระเกตุกระตุ้นเข้าไป อาจจะทำให้ตัวท่านมีเรื่องของความคิดมาก ใจร้อนนะคะ หรือบางครั้งค่ะทำอะไรหุนหันพลันแล่นได้ เพราะนั้นจุดนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นกันค่ะ และท่านใดผูกลัคนาแล้วมีมฤตยูตั้งรับในจุดนี้ ทายอาเพศทายมฤตยู มฤตยูไม่มีเรื่องราว เป็นดวงดาวแห่งความเปลี่ยนแปลงผันผวนต่างๆ เพราะฉะนั้นใครที่มีมฤตยูกุมลัคนา บางครั้งสับสนอารมณ์ตัวเอง บางครั้งชีวิตเปลี่ยนแปลง ร่ำรวยก็รวยไปเลย หรือว่ายากจนก็คือจนไปเลยแบบนี้นะคะ ในช่วงเวลาแค่ระยะเวลาสั้นๆ เนื่องจากเป็นดาวที่เรียกว่าดาวอาเพศนั่นเองค่ะ แต่เวลาให้คุณจะให้คุณแบบสูงสุดสำหรับตัวท่าน และจุดนี้ต้องบอกว่าใครที่มีมฤตยูทับลัคนา พยายามนะคะ ถือในเรื่องบุญกุศลเรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรม เพื่อมากำหนดสติกำหนดสภาวะตัวตนของตัวท่านให้ดำรงอยู่ในพื้นฐานของความถูกต้อง ไม่สุดโต่งเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปค่ะ และพอพระราหูมาตกกระทบ ราหูมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์ฉลาดเฉลียวเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตให้เกิดความมั่นคง เกิดโชคลาภแบบที่คาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแต่ก็ยังคงต้องระมัดระวังภาวะอารมณ์ที่ร้อนรนของตัวท่าน ส่งมายังคู่ครองของท่าน ธุรกิจธุรกรรมคู่ค้าคู่หุ้นส่วนต่างๆ หรือเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองคนรักต่างๆ มีความผันผวน มีความแปรปรวน มีความรุนแรงได้ตลอดเวลา ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ใช้ทิศทางของดาวพฤหัส ซึ่งเปิดในเรื่องสติปัญญา มีเรื่องของการปรับตัว ปรับเปลี่ยน ทำความเข้าใจสิ่งแวดล้อมรอบข้าง ทำความเข้าใจคนอื่น ขยันเรียนรู้สิ่งใหม่ และรู้จักอ่อนให้เป็นเย็นให้ได้นะคะ เชื่อว่าในรอบระยะเวลาที่ดวงดาวมีความสัมพันธ์ในทิศทางแบบนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านจะพบกับความสำเร็จรุ่งเรืองอย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ และสำหรับท่านใดที่สนใจรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้าอย่างน้อย 3 เดือนค่ะ สมัครสมาชิก VIP มาได้เดือนละ 200 บาทเท่านั้นคุ้มค่าแน่นอน ดิฉันแปะลิงก์สมัครสมาชิกไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ สามารถกดเข้าไปได้เลย และใครที่สนใจผูกลัคนากันส่วนตัวแบบมีค่าใช้จ่าย QR Code ด้านล่าง สนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยเพื่อเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์อยากมีอาชีพเสริม หรือเอาไว้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านเอง 9,900 บาทกับการได้องค์ความรู้ไปแบบเต็มๆนะคะ ทักมาหาดิฉันได้ค่ะ รับรองได้ว่าคุ้มค่าและมีความสนุกแน่นอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นวิทยาทานนะคะ ให้กับเพื่อนของท่านให้กับสังคมโซเชียลออนไลน์ของท่าน และขอให้ปีนี้เป็นอีกปีที่ท่านจะใช้ปัญญาสติ ความรู้ความสามารถเชาวปัญญาที่เหนือจากบุคคลอื่น ให้เกิดความสำเร็จกับตัวท่านเองค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวราศีกุมค่ะ สวัสดีค่ะ